อยากเรียนถามท่านนายกกู้ตระกูลว่องกุศลกิจนายกเทศบาล ตำบลกรับใหญ่ในการ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ทั้งสองชีวิตวันนี้ให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดอยากจะถามเกี่ยวกับด้านเรื่องของความ คิดเห็นนะครับแล้วก็การที่จะถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ80 พรรษาวันนี้ครับขอเชิญท่านนายกครับ
ครับก็ วัวตัวนี้ผม ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ ทั้งแม่และลูกนะ แต่ น่าจะประมาณสัก 4-5 ปีแล้ว ตอนนี้ผมก็คิดว่า ก็อยากถ้ามีใครอยากเอาไป เลี้ยงต่อก็แต่ก็อยากจะให้ว่า ไม่อยากให้เขา เอาไปฆ่าไปแกงนะก็อยากให้เลี้ยงจน เวลาชีวิตเขา จะหาไม่อะไรเงี้ยลักษณะไหนก็อยากให้เป็นลักษณะนี้เพราะผมเลี้ยงมาผมไม่หวังที่จะ ฆ่ามันนะครับก็นี่ ก็ฝากผู้ที่ไปเลี้ยงด้วย
ในนามของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดซึ่งวันนี้พี่วินัยคงนภาเป็นประธานธนาคารโคกระบือกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดวันนี้มาท่านทั้งสองรองเลยครับรองสุวรรณศรีนาคกับ รองดาบตำรวจชัยกรจิตคำอยากถามพี่วินัยครับว่าพอรับโคกระบือไถ่ชีวิตจากท่านนายกกู้ตระกูลว่องกุศลกิจแล้วท่านจะนำไปทำอะไรครับ
ครับก็อันดับแรกก็ขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับผมเองในฐานะเป็นประธานธนาคารโคกองทุนแม่ของแผ่นดินก็ ด้วยความยินดีที่ท่านนายกได้มอบวัวให้ กับกองทุนแม่ของแผ่นดินเพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์ของกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เราต่อยอดจนเกิดเป็นธนาคารโคนี้ก็คือเป้าหมายเดียวกันคือเราต้องการไถ่ชีวิตโคแล้วก็นำส่วนที่ไถ่ชีวิตโคไปแล้วเนี่ยก็จะนำไปดูแลอย่างดีแล้วก็มอบให้ชาวบ้านที่เขา เป็นสมาชิกที่ทำความดีในหมู่บ้านในชุมชนก็จะได้รับวัวตรงนี้ไปเลี้ยงไปดูแลอย่างสมบูรณ์แล้วก็ด้วยความเมตตาธรรมแล้วก็ไปต่อยอดให้กับ สมาชิกในหมู่บ้านที่ได้รับไปเลี้ยงแล้วก็จะเป็นมงคลให้กับชาวบ้านแล้วก็สร้างจิตสำนึกโดยเป้าหมายของกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือเราต่อยอดให้เกิดจิตสำนึกของกองทุนแม่ของแผ่นดินคือแก้ปัญหายาเสพติดโดยสร้างจิตสำนึกโดยมีวัวไปต่อยอดให้กับชุมชนในหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็ ด้วยความยินดีแล้วก็ เป้าหมายที่จะสร้างชุมชนให้เข้มแข็งแล้วก็เกิดความสมัครสมานสามัคคีโดยใช้ธนาคารโคกองทุนแม่ของดินนี้ไปต่อยอดตรงนี้ครับก็ขอขอบคุณ
ท่านผู้ใหญ่สุวรรณศรีนาคครับผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่ที่7บ้านบ่อมะกรูด ท่านจะนำโคไถ่ชีวิตของนายกกู้ตระกูลเนี่ยไปมอบให้ใครครับ
ก็ไปให้กับเกษตรกรที่เขามีความต้องการที่อยากจะได้วัวนะฮะไปเป็น อาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งก็คือวัวเนี่ยเราก็จะให้เกษตรกรเนี่ยไว้เลี้ยงจนหมดอายุขัยของมันเลยครับเพื่อที่จะให้ออกลูกออกหลานเพื่อที่จะได้เผยแพร่ขยายพันธุ์แล้วก็ได้มีอาชีพเสริมในการเลี้ยงวัวตรงนี้และก็ต้องขอบคุณท่านนายกมากเลยนะครับที่ท่านมี จิตตามีเมตตานะครับที่ท่านได้ มอบวัวให้กับทางกองทุนของเราเราก็จะนำไปเลี้ยงดูและดูแลอย่างดีครับ
ท่าน ดาบตำรวจชัยกรจิตคำครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสปส.จังหวัดราชบุรีครับ ท่านเห็น เรื่องราวดีๆอย่างนี้แล้วท่านจะไปต่อยอดยังไงครับท่านชัยกรจิตคำครับเชิญครับ
ครับ ก็ มีสมาชิกที่ลงชื่อไว้ต้องการวัวเพิ่มเติมแล้วก็มีรายชื่อแล้วตอนนี้ก็ต้องไปคัดสรรแล้วก็ คัดเลือกดูว่าใครมีความพร้อมที่จะเลี้ยง แต่สุดท้ายนี้ก็ขอบุญกุศลครั้งนี้ ที่ท่านนายกได้ทำ จงดลบันดาลให้นายก ได้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาในการทำบุญกุศลครั้งนี้ขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ครับรายงานสดจาก เทศบาลกรับใหญ่ท่านนายก ท่านประธานวินัยคงนภาผู้ใหญ่สุวรรณศรีนาคดาบตำรวจชัยกรจิตคำแล้วก็เกษตรกรที่ได้มารับวัวในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ในเรื่องของการถ่ายทอดวันนี้เป็นการถวายเป็นพระราชกุศลให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นะครับพระชนมายุครบ80 พรรษาครับ ครับประเทศไทยครับ